อยากชนะศัตรูทำอะไรก็สำเร็จมาขอพรที่วัดพุทธพรหมยานจังหวัดฉะเชิงเทราอาสาพาไปไหว้ปะ สวยมากทุกคนควรค่ากับการข้ามเรือมามากๆค่ะ ข้างหลังเนี้ยเป็นโบสถ์เข้าไปไหว้พระกัน
ที่นี่เขาจะใช้เทียนแพกับลูกแก้วสารพัดนึกแทนธูปเทียนนะคะ เชื่อกันว่าจะช่วยให้พรที่เราขอเนี่ยสำเร็จเร็วขึ้น
ทริคเลยนะคะ บอกชื่อนามสกุลค่ะ นึกถึงพระรัตนตรัยแล้วค่อยขอพรนะคะ
จุดนี้นะคะจะขอให้ชนะศัตรู เสร็จแล้วเดี๋ยวเราขึ้นไปชั้น 2 ของโบสถ์กัน
จุดนี้นะคะเป็นสมเด็จองค์ปฐมค่ะ ขอเรื่องความสำเร็จ หน้าที่การงานเงินทองได้หมดเลยค่ะ
แต่ถ้าเกิดว่าใครอยากขอทรัพย์อยากมีเงินล้านนะคะ ต้องเดินมาที่ศาลาวิหารเรือนแก้วอมตยกุลชั้น 2 ค่ะ
องค์นี้เนี่ยเป็นพระประธานองค์แรกของวัดเลยค่ะ
วัดเปิดตั้งแต่ 8 โมงเช้าจนถึง 5 โมงเย็นนะคะ มินแนะนำให้มาแต่เช้าค่ะ ช่วงบ่ายแล้วคนเยอะมาก เรือมีให้ตลอดเลยนะคะ จอดรถตรงจุดขึ้นเรือได้เลยค่ะ ที่จอดมีเยอะเหมือนกัน
แต่ถ้าใครไม่สะดวกเดินทางกดติดตามไว้นะคะ แล้วคลิปหน้ามาขอพรออนไลน์ไปด้วยกันนะ สาธุ